พี่น้องสื่อมวลชนครับ ในนามของพรรคกล้าธรรมวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง ชาวจังหวัดนครนะครับทั้งสี่อำเภออำเภอฉวาง อำเภอช้างกลางอำเภอนาบอนและอำเภอพิปูนนะครับที่ ให้โอกาสและก็ไว้วางใจ ผู้สมัครของพรรคกล้าธรรมนะครับ ซึ่งน้องสจโอวันนี้ นะครับ ก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพี่น้องชาวนครเขตแปดนะครับ ทุกคะแนนที่พวกท่าน กาให้น้องโอนะครับ พวกเราในฐานะครอบครัวกล้าธรรมนะครับ จะจำไว้ตลอดชีวิต และสิ่งไหนอย่างไหนที่ พวกเราครอบครัวกล้าธรรมหรือพรรคกล้าธรรม สามารถที่จะ ทำประโยชน์ให้กับพื้นที่เขตแปดและพี่น้องชาวจังหวัดนคร เราพร้อมจะทำเดินหน้าเพื่อสร้างบ้านแปลงเมืองตามที่ผมและทีมงาน ได้ปราศัยนะครับว่าเราจะมาช่วยพัฒนาจังหวัดนคร ให้สมกับเป็นเมืองหลวงของภาคใต้นะครับให้มีความเจริญนะครับในทุกๆด้าน สภาพของเศรษฐกิจของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พืชราคาพืชผลทางการเกษตร หรือเรื่องอื่นๆนะครับเราจะมาช่วยกันนะครับซึ่งวันนี้เราถือว่าเราปักธงที่จังหวัดนครเขตแปดแล้ว นะครับเราพร้อมที่จะ พัฒนานครไปด้วยกันต้องขอบคุณพี่น้องชาว อำเภอฉวางอำเภอพิปูนอำเภอนาบอนและอำเภอช้างกลางนะครับด้วยความเคารพรักนะครับ ท่านหัวหน้าพรรคอยู่ที่กรุงเทพนะครับเมื่อสักครู่ก็โทรมา ผมในฐานะที่ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคกล้าธรรม นะครับก็หายเหนื่อย และทำให้ผมรักคนนคร มากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่านะครับ ซึ่งครั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นการเลือกตั้ง นะครับในสนามแรกของพรรคกล้าธรรม นะครับซึ่งความเตรียมพร้อมนะครับอย่างที่พวกเราทราบดีก็เตรียมพร้อมเพียงไม่กี่วัน แม้กระทั่งวันสมัครน้องโอยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะได้ลงหรือเปล่านะครับเราก็เตรียมการไม่ถึง สี่สิบห้า วันนะครับผลออกมาก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวนครเขตแปดทุกๆอำเภอด้วยครับ
คุณธรรมนัสคะคุณธรรมนัสมองว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรามีเวลาเตรียมพร้อม และก็เป็นการสามารถปักธงของพรรคได้ในภาคใต้เอาชนะคู่แข่ง ซึ่งเป็นเจ้าของถิ่นเดิมอะค่ะ
คือผมมาเลือกตั้งซ่อมนครครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกนะครับผมก็มีความมั่นใจว่า คนนคร เป็นคนดีเป็นคนพูดแล้วรักษาคำพูดคำไหนคำนั้นนะครับ ดังนั้นครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันผมก็มั่นใจว่าผมจะปักธงที่นี่ ซึ่งตัวผู้สมัครเองก็มีพื้นฐานเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่พี่น้องชาวอำเภอฉวางอำเภอพิปูนอำเภอช้างกลางและระบอนก็ให้ความรักเอ็นดูน้องโออยู่แล้วนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยต้องขอบคุณนะครับเครือข่ายพี่น้อง คนใต้คนนครคนทั่วประเทศไทยที่หลั่งไหลมาช่วยให้กำลังใจนะครับน้องโอมาโดยตลอดในช่วงระยะเวลาที่เราลงลงหาเสียงที่มา เกือบสี่สิบวันนะครับ
ค่ะหลังจากปักธงได้ที่นครศรีธรรมราชเรามองอนาคตของพรรคกล้าธรรมในพื้นที่ภาคใต้ยังไงบ้างและมีแผนอะไรไปในอนาคตสำหรับการเลือกตั้งหลังจากนี้ค่ะ
คือพรรคกล้าธรรมในเวลานี้เรามีสสเพิ่มอีกหนึ่งที่นคร เรามีที่นราธิวาสสองท่านนะครับ เรามีที่สงขลาหนึ่งท่าน นะครับเรามีความมั่นใจว่าการชนะการเลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องชาวใต้นะครับ จะให้โอกาสพรรคน้องใหม่ ที่เรากล้าคิดกล้าทำและกล้าตัดสินใจและทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนนะครับ
คุณธรรมนัสมองยังไงบ้างเขามองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้หลายๆพรรคการเมืองโดยอาจจะไม่ได้ระบุว่าพรรคไหนใช้กระสุนค่อนข้างมากกับการทุ่มลงไปในการชิงเก้าอี้รอบนี้ค่ะ
คืออันนี้ก็เป็นเรื่องของวลีที่เขาพูดกันนะครับจะใช้กระสุนหรือไม่กระสุนเนี่ยอยู่ที่คนกระทำความผิดถูกจับหรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็เห็นว่าเวลาผมจัดเวทีปราศัยนะครับ เราเชิญชวนพี่น้องมาฟังเราปราศัยเนี่ยเวทีแรกนะตีประมาณสัก เจ็ดพัน เวทีที่สองก็หมื่นหนึ่งเวทีที่สามเราเห็นชัดเจนว่าพี่น้องหลั่งไหลมาไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ชีวิตมานั่งฟังผมบรรยายปราศัยและทีมงานปราศัยนั่นหมายความว่าเรานี่สร้างกระแสที่นี่นะครับ โดยเราใช้นะครับตัวผู้สมัครและพรรคแนวทางของพรรคนะครับซึ่งครอบครัวของกล้าธรรมณเวลานี้บริหารกระทรวงเกษตรสหกรณ์ผลงานมีความชัดเจนคนใต้ก็เห็นครับตอนผมเป็นรัฐมนตรีว่าการผมทำอะไรให้คนใต้บ้างนะครับ
จากอุปสรรคอีกอย่างนะฮะที่มีกระแสข่าวมาเหมือนกันว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะมีการร้องเรียนไปยังกกตยื่นคำร้องกกต ให้สอบสวนเรื่องผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ เรามั่นใจ
คือเราเป็นนักการเมืองนี่ก็จะฝากบอกน้องโอเหมือนกันว่าเป็นนักการเมืองสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับคือยอมรับการถูกตรวจสอบนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเราไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขากล่าวหาหรือกระแสนะครับที่ว่าเราทำอย่างง้นทำอย่างนี้นะครับ
ตรงนี้เรามั่นใจนะครับว่าจะฝ่าอุปสรรคการสอบสวนของกกตไม่ได้
กัง
ผมอยู่ชีวิตการเมืองเลือกตั้งสมัยแรกก็โดนร้องไปยี่สิบเรื่องนะครับแต่ก็ผ่านพ้นมาถึงทุกวันนะครับ
กังวลในข้อร้องเรียนต่างๆที่จะตามมาไหมคะ
ณเวลาตรงนี้ต้องกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเรายังไม่มีข้อร้องเรียนอะไรนะครับ เห็นไหมครับ
ค่ะ
หลังหลังหลังจากนี้ไปในพื้นที่ภาคใต้เราจะขยายสสไปเพิ่มถ้าการเลือกตั้งครั้งใหญ่ข้างหน้า
ฮะ คือสิ่งสิ่งที่เราทำกันวันนี้แล้วผลออกมาปรากฏอย่างนี้เนี่ยนะครับ ฝ่ายพวกเราที่ยืนที่ที่นั่งอยู่ทุกคนเนี่ยซึ่งเป็นแกนนำของพรรคเนี่ยจะต้องไปวางยุทธศาสตร์ว่าที่เราชนะการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วเนี่ยเราจะขยายยังไงสำหรับ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ผมโตจากที่นี่โตจากภาคใต้นะครับก็จะเข้าใจบริบทและวัฒนธรรมของพี่น้องชาวใต้เป็นยังไง
คาดว่าจะมีผลกับถ้ามีการปรับคอรมอนี่พรรคกล้าธรรมน่าจะมี ผลในการเพิ่มตำแหน่ง
ไม่ไม่เกี่ยวกันครับเพราะว่าเรากำลังสร้างครอบครัวพรรคกล้าธรรม เราต้องการสร้างความมั่นคงให้กับพรรคเราไม่ได้ไปมองว่าผลของการปรับครม.หรือ เรื่องอื่นนะครับเพราะว่าเรื่องการปรับครม.เป็นอำนาจและหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีเราไม่ควรไปก้าวก่าย โอเคนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องโอด้วย
ครับเป็นเป็นยังไงครับบรรยากาศหลังจากเรารู้ผลแล้ววันนี้
ไม่ได้ยินนะ
ถือว่าเป็นไปตามคาดหมายเลยไหมฮะ
อ๋อก็ เออก็ผมนำความตั้งใจฮะเพราะผมเชื่อว่าในบรรดาผู้สมัครทั้งหมดเนี้ยผมอยู่กับอ่าพื้นที่แล้วก็อยู่กับอ่าพ่อแม่พี่น้องมากที่สุดนะครับเพราะผมใช้เวลาในการเตรียมตัวมาหลายปีแล้วครับ
โอ้หลายปีเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้การการที่เราเคยเป็นสจมาก่อนเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญช่วยให้ให้คุณโอมีมี network ในพื้นที่ไหมเลยทำให้เราสามารถดึงคะแนนมาได้วันนี้
อ๋อไม่ก็คือการที่ผมเป็นนักการเมืองท้องถิ่นผมมันมันทำให้ผมรู้นะฮะว่าความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องมีอะไรบ้างและสิ่งไหนที่พ่อแม่พี่น้องเขาต้องการนะครับ
ครับ
อืม
ครับอันนี้ผมถามตามข้อมูลที่ผมทราบมานะคุณโอจะตอบหรือไม่ตอบก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตามข้อมูลที่ผมไปทราบมาบอกว่าคุณโอเนี่ยเป็นลูกเขยของคุณชินวรแต่ทำไมคุณโอถึงมาลงกับพรรคกล้าธรรมครับ
อ๋อใช่ครับผม ครับใช่
ทำไมถึงมาลงกับพรรคกล้าธรรมครับ
อ๋อคือมันเป็นแนวอ่าความคิดในเรื่องการทำงานนะฮะผมก็เลยผมจะมีสไตล์ในการทำงานที่อาจจะไม่ตรงกับอ่าพรรคอื่นเพราะว่าที่ผมติดตามแล้วก็ผมสนใจฮะคือพรรคกล้าธรรมเนี้ยเขาเขาจะทำงานลักษณะเชิงรุกอะครับ
อืม ครับ อืม
โอ
อืมอืมคุณคุณคุณโออยู่ในพื้นที่เองการลงพื้นที่หาเสียงหรือว่าอ่าณเวลานี้เนี่ยมันมันมีมันมีเรื่องการร้องเรียนอะไร
้ ครับ
มาไหมฮะ
ไม่ไม่กังวลนะครับเพราะว่าผมก็ดำเนินการภายใต้ของ ข้อกฎหมายที่กกตเขากำหนดนะครับ
อืมก็คือแสดงว่าเราไม่ได้เราไม่ได้กังวลใช่ไหมครับกับกับรายงานข่าวที่มันออกเป็นระยะบอกว่าอย่างที่พรรคคู่แข่งคุณโอก็พูดเหมือนกันว่ามันมีการแจกเงินและ
อืม
ไม่ไม่ไม่
ลักษณะอย่างนี้ก็คือไม่ไม่กังวลใช่ไหม
ไม่ไม่กังวลครับผม
ครับครับแล้ว
อืมอืม
คือคือวันคือวันคือคือวันนี้นะ
หลัง โอเค ครับ
ผมก็คือแค่ต้องการให้ นักการเมืองรู้นะฮะว่า นักการเมืองที่จะชนะใจประชาชนเนี่ยคือเราต้องอยู่กับพื้นที่
อืม
อืม
ต้องมีเวลาต้อง มีการทำงานอย่างต่อเนื่องฮะถึงจะจะได้ใจประชาชนนะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับครับคุณโอ๊คสิ่งแรกที่จะไปทำหลังจากนี้คืออะไรฮะ
ก็ลองต้องลองปรึกษาผู้ใหญ่ในพรรคก่อนฮะว่าแนวทางของพรรคมีการมีแนวทางวางไว้อย่างไรครับ
อ๋อแล้วมีอะไรอยากที่จะทำส่วนตัวในพื้นที่ไหมครับหลังจากได้เป็น
อืม
มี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 ปัญหาฮะต้องแต่ผมก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ในพรรคก่อนนะครับ
อ่ากับกับการการที่ผู้กองธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมาลงพื้นที่อยู่ในพื้นที่เองหลายๆวันที่ผ่านมานี่อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย
อ๋อครับ
มีโอกาสได้ชัยชนะในครั้งนี้ด้วยไหมฮะเกี่ยวเกี่ยวไหมครับ
มีส่วนมีมีส่วนเยอะเลยครับเพราะว่าท่านธรรมนัสเนี่ยเป็นบุคคลที่
โอ้
พ่อแม่พี่น้องให้ความสนใจครับแล้วก็แก มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีครับความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เขตแปดบ้านผมเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีต่อต่อท่านเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อ๋อโอเคโอเคก็แสดงว่าหลังจากนี้เนี่ยจากจากสนามวันนี้เนี่ยคุณโอในฐานะคนใต้ด้วยเนี่ยมันพอจะประเมินได้ไหมครับว่าเออมันเป็นการประกาศแล้วว่าสำหรับพรรคกล้าธรรมกับสนามจังหวัดภาคใต้ครั้งหน้าเนี่ยเขาเอาจริงแน่นอน
อืมอืม
ไม่ไม่อันนั้นผมไม่ไม่ไม่มีไม่สามารถตอบได้ฮะต้องให้เป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคและก็หัวหน้าพรรคครับ
โอเค
ครับครับร้อยเอกธรรมนัสมีคำแนะนำอะไรกับเราไหมครับหลังจากชนะในครั้งนี้ฮะ
โอเคโอเค
อืมแกบอกก็คือบอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแกบอกว่าบิ๊กโอถ้าเกิดว่าน้องได้เป็นตัวแทนของชาวนครนะฮะน้องก็ต้องทำงานให้เต็มที่อย่าให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวังนะครับ
อืมอืมอืมโอเค
อ๋อโอเคครับสุดท้ายครับคุณโออยากจะบอกอะไรกับคู่แข่งในวันนี้ไหมครับ
อืมบอกกับคู่แข่งคือคู่แข่งทั้งทุกคนนะทุกท่านผมรู้จักเกือบทุกคนนะค่อนข้างสนิทผมผมแค่แค่อยากบอกว่าวันนี้การแข่งขันมันจบแล้ว
โอ้
ผมแค่อยากให้ทุกคนหันหน้าเข้ามา อ่าช่วยร่วมกันพัฒนาอ่านครเขตแปดให้ดีแล้วก็มีความ สามารถทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องให้เต็มที่ครับ
ครับและสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกเราวันนี้ไหมครับ
อืม
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะสำหรับคะแนนทุกคะแนนที่พ่อแม่พี่น้องไว้วางใจผมในครั้งนี้ผมเชื่อว่า วันนี้พ่อแม่พี่น้อง ไว้ใจผมเพราะเชื่อเชื่อเมื่อครั้งที่ผมเป็นสจว่าผมเป็นคนที่ทำงานเต็มที่และเมื่อผมได้รับตำแหน่งสสผมจะมีงานและมีภารกิจมากกว่าเดิมครับ
ครับโอเคขอบคุณคุณโอมากครับขอบคุณมากครับคุณโอครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube matichon TV ด้วยนะครับ